ไม่มีใครรู้ดีกว่าตัวเรา เราเศร้าเราทุกข์ต้องก้าวต่อ หากหยุดเดินคงต้องท้อ เรียนรู้ไปต่อให้สุดทาง จงภูมิใจที่เราสู้ได้ ล้มด้วยกายอย่าล้มใจให้ไปต่อ ลุกขึ้นยืนก้าวใหม่ใจอย่าท้อ สิ่งที่รอคือความหวังและกำลังใจ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงคลิปดังคลิปนี้เราจะมาในข้อ topic ที่ว่าธาตุแท้ของคนที่อิจฉาคุณนะคะในสังคมของเขาเป็นอย่างไร บุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างมองเห็นธาตุแท้ของคนที่อิจฉาคุณไม่ชอบคุณเป็นอย่างไรนะคะมาดูสิลัคนาราศีของคุณและคนที่ไม่ชอบคุณอิจฉาคุณ เจมินายราศีมิถุนธาตุลม ลิบราราศีตุลธาตุลม พลูโตธาตุลมมิถุนตุลกุม พระเซตราศีมีนธาตุน้ำไฟธาตุไฟเมษสีธนู วอเตอร์ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกอควาเรียสราศีกุมธาตุลม แอร์ธาตุลมมิถุนกุมตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและคนที่อิจฉาคุณไม่ชอบคุณมี 3 23 7 24 11 22 12 แล้วก็ 25 ลัคนาราศีไม่มีเป็นไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคุณและคนที่อิจฉาคุณเนี่ยในสังคมมองว่าคุณเป็นอย่างไรนะคะ สังคมที่รู้จักกับคุณและคนที่อิจฉาเนี่ยเขามองว่าคุณเป็นอย่างไร5ใบแรกจะเป็นของคุณ5ใบแถวที่2จะเป็นของคนที่อิจฉาคุณนะคะนี้คนที่อิจฉาคุณ <laughs> กลับหัวด้วยนะ ตัวของคุณในสังคมที่รู้จักกับคุณและรู้จักกับคนที่อิจฉาคุณนะคะ รู้สึกว่า พวกเขาจะมองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างมีความเพ้อฝันจินตนาการนะคะ มีความอยากเป็นอยากเด่นอยากดังหรือว่ามีความสำเร็จในธุรกิจการงานที่ทำแล้วนะมีเงินมีทองมีข้าวของมีสมบัติดูมั่งคั่งดูร่ำรวยนะดูเป็นคนจิตใจดีมีเมตตาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปันผู้อื่นมีน้ำจิตน้ำใจต่อเพื่อนสังคมแล้วก็คนรู้จักเป็นคนที่โชคดีอ่ะเป็น The Empress นะคะอบอุ่นอ่อนโยนน่ารักอัธยาศัยดีอาจจะเคยแต่งงานหรือว่าเคยมีครอบครัวมาแล้ว หรือว่าเป็นพลังงานของพ่อม่ายแม่ม่าย เป็นคนที่มีความสุขนะคะ อยู่ได้ด้วยตัวเองทำทุกอย่างได้ด้วยตัวเองนะมักประสบความสำเร็จ หรือว่านะอาจจะเป็นคนที่แบบเหมือนมีโชคมีลาภ มีความสำเร็จบ่อยๆนะแล้วก็ชีวิตมีความสุขดูไม่มีความทุกข์อะไรเลย เนาะแม้จะเคยมีปัญหาความรักเข้ามาแต่รู้สึกว่าคุณสามารถที่จะ ใช้ชีวิตอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะส่วนคนที่อิจฉาคุณคนที่เขาไม่ชอบคุณ เขาจับจ้องเฝ้ามองชีวิตของคุณนะคะ เขา อาจที่จะเหมือนกับไม่มีความสุขกับความรักที่เขามีหรือว่าคู่รักที่เขามี เขาเฝ้าส่องเฝ้ามองชีวิตของคุณเขารู้สึกว่าตัวของเขาเนี่ยคือแบบเหมือนไม่มีอะไรที่โดดเด่นเทียบเท่ากันกับคุณ เขาอยากจะมีในเรื่องของโชคลาภมีความสำเร็จในเรื่องการเงินเหมือนคุณ และเขา อิจฉาคุณ แบบลับๆนะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนกับอาจจะมองคุณในแง่ลบ ทั้งที่คนอื่นบอกว่าคุณเป็นคนดีแต่คนนี้อาจจะมองว่าคุณเป็นคนไม่ดีนะก็ได้และเขาก็ไม่ชอบคุณ นะ The High Priestess เนี่ยเป็นพลังงานของคนที่แบบแอบทำอะไรที่มันลับหลังคุณแอบนินทาลับหลังคุณก็ได้นะหรือว่ามีพลังงานของความอาฆาต ลึกๆภายในใจเขามีเซนส์เขาสัมผัสเขาเชื่อมั่นในตัวเองนะเขาเป็นคนที่เหมือนกับอาจจะมีเสน่ห์อาจจะมีคนห้อมล้อมรู้จักกับเขานะคะสนิทกับเขาแต่เขามักที่ทำอะไรที่ไม่เปิดเผยนะจริงๆแล้วคือชอบเก็บตัวนะเป็นคนที่ชอบเก็บตัวอยู่ในพื้นที่ของเขาแล้วก็คอยจับจ้องมองพฤติกรรมของคุณอยู่ซึ่งตัวของคุณและคนที่อิจฉาคุณรู้สึกมีความแตกต่างกันมากๆในพื้นฐานของความโชคดีนะคะคุณจะได้รับความรัก จากผู้อื่นเสมอแต่คนที่อิจฉาคุณอะ พลังงานส่วนใหญ่คือต่อหน้าอาจจะมีคนพูดดีกับเขาแต่ลับหลัง นะมีคนที่แบบเหมือน กระทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ปกปิดเขาอาจจะไม่ชอบเขาแต่พูดดีกับเขาเฉยๆอาจจะเป็นเพื่อนกับเขาแต่ไม่ได้สนิทกับเขามากมายนักนะนี่คือความแตกต่างระหว่างคุณกับคนที่อิจฉาคุณนะคะ เรามาดูกันธาตุแท้ ของคนที่อิจฉาคุณในสังคมที่รู้จักกับคุณและก็รู้จักกับเขา สังคมบุคคลรอบข้างนะคะเขาเห็นธาตุแท้ของคนที่อิจฉาคุณคนที่ไม่ชอบคุณอย่างไร เห็นเหมือนคุณหรือเปล่า มาดูซิว่าธาตุแท้ของคนที่อิจฉาคุณแล้วก็ ไม่ชอบคุณในสังคม ที่รู้จักกับเขา The Wheel of Fortune ชีวิตของคนที่อิจฉาคุณเนี่ยรู้สึกว่าเขา แสดงออกว่าชีวิตของเขามีความสุขมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบนะคะมีภรรยามีสามีที่น่ารัก ภายใต้ความนิ่งเฉยภายใต้ความเงียบสงบ นะภายใต้การที่แบบไม่เคยมีปากมีเสียงทะเลาะเบาะแว้ง กับคนรักกับคู่ครองหรือว่าครอบครัวของเขาเลยไม่มีปัญหาอะไรเลยนะในเรื่องของครอบครัวในเรื่องของความสัมพันธ์หรือว่า ปัญหาภรรยาสามีคนรักไม่มีนะปัญหาการเงินก็ไม่มี นั่นคือสิ่งที่เขาปกปิดอยู่นะคะทุกคนรู้ ว่าเขาปกปิดปัญหาเรื่องราวชีวิตครอบครัวจริงๆแล้วเขาเครียดมากนะ จริงๆแล้วคือเขาเป็นคนที่แบบเหมือนซีเรียสจริงจังกับชีวิตครอบครัวมากๆกับลูกกับภรรยากับสามีคือเขามีการที่เหมือน ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างในการลงทุนนะอาจจะมีการ ทำธุรกิจการงานที่เป็นงานเกษตรนะปลูกผักเลี้ยงปลาหรือว่าทำสวนทำไร่นะกับคู่ครองคนรักของเขา เพื่อที่จะบั้นปลายชีวิตจะไปใช้ชีวิต นะอยู่กับครอบครัวนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาปกปิดนะคะเขาอยากจะไปใช้ชีวิตที่แบบ ธรรมดากับคนในครอบครัวของเขาแล้วเขาก็ไม่ได้บอกใครว่าเขาไปทำสวนทำไร่ไว้นะคะ และคนที่อิจฉาคุณ คนที่เขาไม่ชอบคุณเนี่ยเขามีครอบครัวที่อุดมมั่งคั่งสมบูรณ์ สามีภรรยา นะคะ รักใคร่กลมเกลียวกันแต่ มีความที่แบบเหมือน อยู่เพราะว่า เป็นครอบครัวกันอยู่เพราะว่าเป็นภรรยาเป็นสามีกันอยู่เพราะว่ามีลูกด้วยกัน แต่คือแบบ เรื่องใต้เตียงของเขาเนี่ยคือไม่มีความสุข สามีของเขาหรือว่าคนรักของเขาเนี่ยคือ มีการที่เหมือนกับไม่แสดงออกถึงความรัก นะความใส่ใจที่มีต่อเขาเลย เขาเหมือนกับ มีการที่อาจจะมีการ อยู่กันแบบครอบครัว แต่ไม่ได้ดูแลเอาใจใส่กันในเรื่องความรัก ความรักไม่หวานซึ้งนะคะหรือว่ามีการทะเลาะเบาะแว้งหรือว่า มีในเรื่องของความห่างๆ คนที่อิจฉาคุณคนที่เขาไม่ชอบคุณ เขาไม่มีความสุข กับสิ่งที่เขาเลือกอะ กับความสัมพันธ์ที่เขาเลือกหรือว่าครอบครัวที่เขาอยู่ณตอนนี้เวลานี้ ที่เขาอยู่กันเนี่ยเพราะว่ามีในเรื่องของ การดูแลรับผิดชอบ ในเรื่องของการเงิน หรือว่า ความรักที่อยู่เนี่ยนะมันไม่เหมือนครั้งแรกที่เจอกัน หรือว่าไม่เหมือน ความรู้สึกแรกที่ใช้ชีวิตร่วมกัน คือ มันเหมือนอยู่บ้านหลังเดียวกันแต่นอนหันหลังให้กัน นั่งกินข้าวด้วยกันแต่ไม่พูดคุยกันคือต่างคนต่างอยู่ ต่างคนก็ต่างใช้ชีวิตของตัวเองต่างคนก็ต่างไปทำงานหรือว่าใช้เงินคนละกระเป๋า แต่ถึงเวลาที่จะต้องจับจ่ายใช้สอยร่วมกันเนี่ยคือ เหมือนค่อยมาแชร์กันอารมณ์เนี้ยนะคะ และคนที่อิจฉาคุณคนที่เขาไม่ชอบคุณ ชีวิตรักของเขาครอบครัวของเขาเหมือนกับว่า มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งคิดอยากจะไปเริ่มต้นใหม่ตลอดเวลา เหมือนอยู่ในรูปแบบของการที่เพราะความถูกต้องเพราะกฎหมาย นะเพราะอาชีพการงาน เพราะความรับผิดชอบนะแต่จะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่พยายามที่จะไปมองหาความสัมพันธ์อื่นตลอดเวลา ไม่ได้อยู่ด้วยเพราะความรัก ไม่ได้อยู่ด้วยเพราะความสงสาร ไม่ได้อยู่ด้วยเพราะว่า เหมือนจะ รักหรือว่าชอบกันอะไรนะแต่อยู่ด้วยเพราะว่าจำใจต้องอยู่ ยังหาคนอื่นไม่ได้นะคะยังหาคนที่จะมาทดแทนไม่ได้อารมณ์เนี้ย คนที่อิจฉาคุณคนที่เขาไม่ชอบคุณเนี่ยชีวิตของเขาคือ เหมือนกับ เป็นคนที่ ใช้ชีวิตธรรมดาเรื่อยเปื่อย ชีวิตเหมือนมีความสุขเหมือนไม่มีปัญหาอะไรแต่ภายในใจของเขา กับคนในครอบครัวของเขาหรือว่าภรรยาสามีของเขารู้สึก มันแห้งเหี่ยวมาก นะคะไม่มีใครรับรู้ถึงสภาวะจิตใจของเขากับครอบครัวของเขาเลย เหมือนมันกำลังรอเวลาที่จะปลดปล่อยกันและกัน ลองดูสิว่า คนที่อิจฉาคุณคนที่เขาไม่ชอบคุณเนี่ย ธาตุแท้อะไรที่สังคม บุคคลรอบข้างรู้ สิ่งที่สังคมบุคคลรอบข้างรู้จักนะธาตุแท้ลักษณะนิสัยของคนที่อิจฉาคุณไม่ชอบคุณ คือ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะจริงจังในอาชีพการงานนะเหมือนเป็นคนที่แบบเรียกว่าทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเพื่องานเพื่อเงินนะ แต่จริงๆแล้ว ไม่ได้ทุ่มเทขนาดนั้น ทำเพราะว่าหน้าที่ทำเพราะว่ารายได้ที่รับ จริงๆแล้วคือเขาก็ทำไปงั้นแหละนะเหมือนจริงจังเหมือนคึกคัก เหมือนเอะอะโวยวายนะเหมือน ต้องอยู่ในกรอบเกณฑ์ระเบียบต่างๆ แต่ที่ทำเพราะว่านะบุคคลอื่นบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างกลัวว่าจะถูกตำหนิติเตียน กลัวว่าคนอื่นจะดูถูกเขาว่าทำงานมาตั้งนานแล้วนะคะ ทำได้แค่นี้เหรอเก่งได้แค่นี้เหรออารมณ์เนี้ยคือเขาไม่ชอบให้คนดูถูกเขา นะธาตุแท้ของเขาเนี่ยคือใครจะว่าเขาไม่ได้ ธาตุแท้ของคนที่อิจฉาคุณไม่ชอบคุณเขาเป็นคนที่ ชอบทำ หลายอย่างนะจริงๆแล้วคือเป็นคนขยันมากๆเป็นคนที่แบบไม่อยู่นิ่งไม่อยู่กับที่ ชอบมองหาธุรกิจการงานหรือว่าคิดที่อยากจะเปลี่ยนงานออกงานย้ายงานตลอดเวลาจริงๆแล้วไม่ได้อยากจะอยู่ทำงานที่นี่ตลอดไป เหมือนเขาก็น่าที่จะมีการปรึกษาหรือว่ามองหา ธุรกิจการงานที่มันทำให้ตัวของเขาคือ ร่ำรวยหรือว่าประสบความสำเร็จมากกว่านี้ แต่คือที่อยู่ทุกวันนี้คือยังหางานใหม่ไม่ได้นะคะหรือว่าหางานที่มีรายได้ที่ได้มากกว่านี้ยังไม่มีเนาะ ธาตุแท้ของคนที่อิจฉาคุณในสังคมที่ รู้จักนะก็รู้สึกว่าจริงๆแล้ว เขาเป็นคนที่ ชอบให้คนสนใจชีวิตของเขานะ เขาเป็นคนที่ชอบคุยชอบพูดหรือว่าชอบแสดงออก ผลงานหรือว่าความรู้ความสามารถของเขาหรือว่าอยากจะให้คนมาเห็น ถึงความโดดเด่นในตัวของเขาชีวิตครอบครัวของเขามีความสุขมากแค่ไหนคือชอบอวดความสุขอะ ชอบทำให้คนอื่นมองว่าเขามีความสุข นะ เพื่อที่จะปกปิดความทุกข์ที่มันอยู่ในใจของเขา นี่คือธาตุแท้ของเขาที่ทุกคนเห็นนะคะว่า ชีวิตของเขาอ่ะคนเราคือมันก็ต้องมีปัญหาบ้างแหละ มันก็ต้องมีความทุกข์บ้างแหละมันก็ต้องมีแบบเรื่องราวที่ ปกปิดบ้างแหละนะคะคือคนที่อิจฉาคุณไม่ชอบคุณเนี่ยชีวิตของเขาชีวิตรักของเขาไม่ได้มีความสุข นะอาจจะมีปัญหามากกว่าคนอื่นๆด้วยซ้ำแต่เพียงแค่เขาไม่พูดเพียงแค่เขาแสดงออกให้คนอื่นว่าเขามีความสุขนะคะนี่คือธาตุแท้ของคนที่อิจฉาคุณแล้วก็ไม่ชอบคุณพอเห็นเหมือนกับว่าเห็นว่าชีวิตของคุณมีความสุขประสบความสำเร็จอยู่ได้หรือว่าทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างได้เก่ง นะคะหรือว่ามั่งมีร่ำรวยประสบความสำเร็จด้วยตัวเอง ทำให้คนที่อิจฉาคิดอยากจะเป็นแบบคุณไง คิดอยากจะเก่งแบบคุณนะคะคือแบบ ถ้าเลิกกับครอบครัวหรือว่าคนรักแล้วก็เหมือนแยกทางกันอยู่ได้เนี่ยชีวิตเขาอยากจะเป็นแบบคุณอารมณ์นี้ก็เลยทำให้คนที่อิจฉาเนี่ยจับจ้องดูชีวิตของคุณนะคะมาดูซิว่าคำพูดที่เขา อยากจะบอกกับคุณอาจจะเป็นคำชมเชยจากปากของเขาก็ได้นะจากคนที่อิจฉาคุณไม่ชอบคุณนะคะ The High Priestess เขาบอกว่าคุณก็เป็นคนที่ มีเสน่ห์นะคะเป็นคนที่ชอบทำอะไรลึกลับปกปิด ปิดบัง นะคะชีวิตของตัวเอง คุณก็มีปัญหาเหมือนกันแหละเขารู้นะคะแล้วคุณก็พยายามที่จะ ทำให้ชีวิตของตัวเองมีความสุขกับทุกๆวัน นะคะ เขารู้ว่าตัวของคุณเนี่ยก็ประสบพบเจอปัญหาเรื่องราวนะสภาวะเหตุการณ์ นะชีวิตเหมือนกันนะแต่การที่ตัวของคุณพยายามจะเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือว่าทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ตัวเองมีความสุขเนี่ยเพราะว่าคุณก็ต้องการให้คนอื่นๆ ชื่นชมในตัวของคุณนะแล้วก็ยินดีกับความรู้ความสามารถของคุณนะคะหรือว่าผลงานที่คุณแสดงออก ทุกสิ่งทุกอย่างหรือว่าความรู้ความสามารถของคุณเนี่ยมันมาจากตัวของคุณเองและคุณต้องการที่จะ ให้คนอื่นได้เห็น ว่าตัวของคุณเนี่ยสามารถจะทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยตัวเองนะคะนี่คือความเข้มแข็งที่เขาเห็นในตัวของคุณแล้วก็อยากจะชื่นชมคุณแต่บางครั้งคนที่เขาอิจฉาเนี่ยเขาก็มีความรู้สึกว่าในสิ่งที่คุณเป็นในสิ่งที่คุณทำได้แต่เขาทำไม่ได้เขาก็มีการเปรียบเทียบนะคะน้อยเนื้อต่ำใจ นะในความสามารถของตัวเองก็เลยทำให้เกิดความอิจฉาแล้วก็อยากจะแข่งขันกับคุณนั่นเองนี่คือคำพูดความรู้สึกของคนที่อิจฉาคุณนะคะ ฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ